ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์
การเรื่องข้อเข่ามันเป็นมายังไงครับ
มันเจ็บแล้วก็บวมอะค่ะหมอบอกว่าอายุมากน้ำมันข้อเข่าไม่มี เลยหมอก็ให้ยา
ข้อเข่าเสื่อม
ค่ะข้อเข่าเสื่อม
ครับ หมอให้ยา
แล้ว แล้วก็ยาหมอให้ยา
แล้วดีขึ้นไหมฮะ
ก็ก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง
ดีบ้างไม่ดีบ้าง
แล้วก็เลยวันที่เก้าตุลาคมปีปลายปี ห้าสองอ่าห้าสามอ่ะ
อ่าฮะปลายปีที่แล้ว
อ่ะ ปิดปิดภาคเรียนเลยก็ลูกบอกได้ขึ้นมาอยู่เพื่อนหลานที่ที่คลองสี่ลำลูกกาเลยค่ะ
คลองสี่ครับอืม
อ่าแล้วก็ลูกสาวบอกว่าแม่ อ่ะหนูอ่ะเปิดดูโทรทัศน์ว่าสุกแล้วสวยอ่ะแม่ไปดูสิเกี่ยวกับข้อเข่า
อ๋อ อ๋อฮะ
เออเกี่ยวกับข้อเข่าแม่ไปดูสิซื้อกระปุกหนึ่ง
แล้ว เสร็จแล้วกลับบ้าน
เสร็จกลับบ้านตอนเย็นเสร็จแล้วกลับไปทานสองเม็ด
ครับ
ทานไปเจ็ดวัน
อืม
บอกลูกสาว
ทานยังไง ก่อนนอนสองเม็ด
ก่อนก่อนนอนสองเช้าก่อนอาหารสอง
ก่อนอาหารสองเม็ดอ่าฮะ
ค่ะ ทานไปได้เจ็ดวัน
ครับ
บอกลูกสาวคนที่นั่ง
ไหนฮะลูกสาว
โอ้แม่หายแล้วขึ้นบันไดได้แล้ว
ลูกสาวอ๋อลูกสาวสวยนะฮะเออ
อ่าขึ้นบันไดได้แล้วลูกก็โตกลับไปหาพ่อก็บอกว่าเออ เจอยาวิเศษแล้ว
เดี๋ยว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 ก่อนหน้านั้นคุณยายขึ้นบันไดขึ้นชั้นสองไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
อยู่แต่ชั้นล่าง
นั่งยองเออนั่งยองยองก็ไม่ได้
เดินได้ไหมฮะ
ไปวัดนั่งเก้าอี้ นั่งไม่ได้
นั่งนั่งนั่งพับเพียบไม่ได้นั่งนั่งกับพื้นไม่ได้
ไม่ไม่ได้ ค่ะเดี๋ยวนี้นั่งคุกเข่ากราบพระ บอกเล่นกับหลานบอกว่ายายเตะบอลได้แล้วนะลูกนะ
น่ะเห็นไหม ผมบอกแล้วว่าเล่นบอลมาก่อนดูทรงแล้วมีมีแววนะเนี่ย
<laughs>
ก็คือตอนนั้นเนี่ยทำอะไรไม่ได้ก่อนหน้านั้นทำอะไรไม่ได้
ไม่ได้เดินสะดุดนิดมันก็ล้มไปนั่งปั๊บเพียบเงี้ย
อืมเจ็ดสิบสามเดินไม่เดินไม่คล่องมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่พอจำได้ไหมฮะ
ประมาณไม่ไม่ถึงปีหรอกลูก
ประมาณปีเนี่ยฮะเจ็ดสิบกว่าก็ก็เริ่มต้นต้นก็เริ่มไม่คล่องละนะฮะแต่คราวนี้คือพอรับประทานบิมเข้าไป
เออ ค่ะค่ะ เตะบอลได้แล้ว
อืมขออนุญาตรบกวนคุณยายลุกขยับให้ผมดูได้ไหมฮะ เออใจเย็นๆฮะใจเย็นๆฮะใจเย็นเดี๋ยวล้มไปเดี๋ยวผมรับผิดชอบไม่ไหวนะฮะ
จะเต้นรำ เดี๋ยวจะท้าเต้นรำ
โอ้ใจเย็นๆได้ไหม
สบายเลยนะนะนั่งเนี่ยไม่ไม่มีอะไรเลยลูกเหมือนกับความรู้สึกของยายว่า ยายไม่เคยเป็นเลย
ไม่เจ็บไม่ปวดไม่
ความรู้สึก ไม่ปวดเลย
เลยฮะยกขออนุญาตผมผมประคองให้ยกขาไหวไหมฮะ
เอ
นี่
๊
ภาษาชาวบ้านเรียกกวนตีนนะฮะ ผมพูดไม่ผิดนะฮะ คุณยายกวนตีนให้ดูนะครับ ว่าทำได้นะฮะขอบคุณครับ ดีนะฮะคุณยายไม่ทำใส่หน้าผมเนี่ย